เออเลยชอบ เดี๋ยวไปลง TikTok <laughs> เผอิญแบบว่าพระราม 9เขาก็บอกว่า อะไรเป็นยังไงบ้างก็แบบสอบถามเข้ามาเลยพอเห็นว่าเราเช็คอิน <laughs> เออ บ๊ายบายค่ะเราเป็นเพื่อนพี่สาว
แท็กซี่คันลงครับเดินหน้าพระราม 9ครับแท็กซี่
นี่ถ้าเดินก็ล้าเหมือนกันเนาะ แล้ว คนจอดรถ ไกลไหมที่จอดรถอ่ะแมวไม่ทราบใช่ไหม
แถวนี้เนี่ยวนขึ้นไปจอดข้างบนเนี้ย
อ๋อนั่นเหรอคะที่จอดรถเออเห็นแล้วล่ะ อืมขึ้นไป บ๊ายบาย
37ที่คันนาเพชรบุรี18
โกลเด้นทิวลิป
ครับ
อาคารบี มีเกียรติค่ะ